พี่จ๋า น้องเก็บเงินส่งไทย ผัวฝรั่งเริ่มบ่พอใจ เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งปัญหาของสาวๆ เนาะ ที่เข้ามาอยู่นะคะ ที่ได้พูดคุยกัน ยายจ๋าถามว่าเงินขอผัวส่งหรือเงินเราทำเอง เขาก็บอกว่าแรกๆ ก็ผัวส่งเนาะ ช่วงตอนยังไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้มากหรอกพี่ บางเดือนก็ 300 กว่ายูโรนะ แล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยพอหนูทำงานได้หนูก็ส่งเพิ่มไง ทีนี้ฝรั่งบอกว่า 300 อ่ะ มันโอเคแล้วนะ ทำนองเนาะ แล้วที่นี่ด้วย เธออะ ถ้าให้แบบเนี้ยตามสั่งของเขาอีกหน่อยแล้วเราล่ะ ชีวิตคู่เราล่ะนะคะ อันนี้คือคำพูดของฝรั่งมันก็ถูกนะ มีคนคอยเตือนคอยระมัดระวัง เขาไม่ได้ห้ามที่จะให้ส่งเลย แต่เขาบ่นเพราะว่าเราเริ่มจะถลุง คือเห็นเราหาได้ มันก็เหมือนยายจ๋าใหม่ๆ เนาะ เราหาได้ เรานึกว่าครอบครัวเรายังลำบาก เรายังอยากปลดหนี้ปลดสิน แต่เราไม่ได้ขอสามี เราก็ทำเต็มที่ แต่โชคดีที่ผัวเราไม่ว่าไงนะคะ นี่ก็ต้องหาลู่ทางเนาะ ก็ต้องหาคำพูดคำจานะคะ ถ้าเขามีเหตุและผล เราก็แบ่งค่อยๆ เฉลี่ย ค่อยๆ ไหลออกไป เพื่อที่จะไม่ให้ชีวิตคู่เราพัง การที่เรามีคู่เตือนนะ ไม่ถึงกับมาควบคุมเงินเราทั้งหมด ยังไงมันก็ยังเป็นอิสระเงินอยู่กับเรา อันนี้มันไม่ได้เสียหลายเนาะ หลายๆ คนทำงานปั๊บ บอกเมียว่าไม่ให้เปิดบัญชีแยก เดี๋ยวเสียนั่นเสียนี่เป็นข้ออ้าง อันนั้นก็อย่าฟัง เราให้มีบัญชีเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็ให้เก็บกำเนาะ ทะเลาะให้มันทะเลาะตั้งแต่แรก ทะเลาะเพื่อเคลียร์ เคลียร์เข้าใจนะคะ พูดหลายๆ มุมเนาะ ให้เขาฟัง อย่ายอมโดยเด็ดขาด ชีวิตถ้าเริ่มต้นยังไงนะ มันก็จะเป็นอย่างนั้น แต่การที่ผัวพูดเรื่องการส่งเงินเยอะไปแล้วนะ มันมากไปหรือเปล่าเธอ อันนี้มันเป็นคำเตือนอย่างดี และเขาก็ห่วงใยเรานะ ถึงแม้เขาจะพูดสั้นๆ บางคนอาจจะพร่ำพิษอะไรนะ สารพัดอย่างใช่ไหม <coughs> อาจจะว่าซ้ำว่าเราไม่ได้ช่วยเขานั่นนี่ เขาก็หวังที่จะมีเมียมา ได้ทำงานทำการแล้ว ก็หวังที่จะสร้างครอบครัว แล้วเขาก็จะมองด้วยว่าตัวเราเนี่ย ถ้าวันข้างหน้าไม่มีเงิน มันอาจจะเป็นภาระเขา เขาก็ไม่ไหว อันนี้ต้องคู่ของเราด้วยนะคะ ย้อนมองคู่ของเราด้วยว่ามันถูกไหม มันจริงไหมนะ เรียนรู้อยู่กับมันในทุกๆ วัน เพราะชีวิตเริ่มต้นใหม่ เขาเรียกว่าชีวิตครอบครัว หรือว่าชีวิตมีผัวฝรั่งในต่างแดนเนี่ย เราต้องเรียนรู้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ สู้ๆ เนาะ เก็บบ้าง แบ่งบ้าง ส่งบ้าง โอเค